สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อดราม่าตัวเลขหนี้กับขาดทุนสะสมจากงบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ คือปกติไอ้ดราม่าเนี่ยก็จะมีทุกปีแหละครับ เวลาเราประกาศงบการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าจริงๆในงบการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีตัวเลขขาดทุนสะสมประมาณ1ล้านล้านบาท ซึ่งจริงๆ หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วก็กังวลนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราก็เห็นปริมาณหนี้ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างเช่นหนี้จากพันธบัตรหรือตราสารหนี้ที่ออกเนี่ยมาสัก 5,000 กว่าล้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีความเป็นห่วงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆเราก็ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็จริงๆมันมีความเสี่ยงตามนั้นไหมจะบอกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็อาจจะไม่ใช่ เพราะงั้นวันนี้เราก็มาทำความเข้าใจเนาะเพื่อที่ว่า เราจะได้รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันมั่นคงปลอดภัยแค่ไหนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมพูดถึง ฐานะการเงินประเทศไทยไปแล้วคราวนี้เรามาพูดถึง ส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อีกแบบนึงแต่เล่าก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเลขหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยแยกกับตัวเลขหนี้สาธารณะก่อนนะนี่คือตัวเลขหนี้สาธารณะนะนี่รัฐบาลนี่รัฐวิสาหกิจอะไรเงี้ยนะแยกกันก่อนนะเข้าใจว่าเป็นส่วนคนละก้อนก่อนนะครับโอเคแสดงว่าเราอ่ะมีหนี้อีกส่วนหนึ่งอยู่ด้วย <laughs> โอเคไหม ระบบหนี้นะอ่ะคราวนี้ก่อนที่เราจะไป นะครับวิจารณ์งบการเงินเดี๋ยวให้ดูดราม่าก่อนดีกว่าจริงๆดราม่ามันอยู่ในงบตัวนี้นะครับ จริงๆงบประกาศมาตอนพฤษภาใช่ไหมก็เป็นงบสิ้นปี62นั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วมันมีดราม่าอยู่ตรงส่วนไหนบ้างอันแรกเลยก็คือส่วนนี้ครับ ฉบับนี้เลยนี่คือโหลดมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเลยนะนี่เลยเห็นไหมขาดทุนสะสมซึ่งการขาดทุนสะสมเนี่ยเป็นเกิดจากการนี้เงินสำรองอันเกิดจากการตีราคาสินทรัพย์และหนี้สินเห็นไหมเนี่ยขาดทุนตรงนี้แล้วก็ขาดทุนมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะจนกระทั่ง1ล้านล้านแล้วล่ะนะครับ อีกอันนึงที่บอกก็คือว่าตราสารหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นไหมเนี่ย ก็คือสงสัยแหละไอ้หนี้ก้อนเนี้ยมันเยอะจังเลยอะไรนู่นนี่นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะมีตัวเลขดราม่า2อันและที่สำคัญกว่านั้นก็คือไอ้ที่บอกขาดทุนเรื่อยๆเนี่ยก็คือขาดทุนตรงนี้เห็นไหมเรามีดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่าย นะครับ แต่หากลบตบหนี้แล้วเนี่ยขนาดเราดูรายได้กับ รายได้กับค่าใช้จ่ายรวมกันออกมาก็เราก็ยังขาดทุนสุทธิอีกอ่ะ คือเฮ้ยแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยมันอยู่ของมันยังไงวะเนี่ยมันขาดทุนเรื่อยๆเลยอารมณ์ประมาณนี้ถูกไหม คือถ้าคนที่เคยชินกับการเล่นหุ้นเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทมันขาดทุนอย่างนี้มันอยู่ได้ยังไงนึกออกไหมแต่พอเป็นงบของ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดีหรือว่างบของ รัฐบาลประเทศก็ดีเนี่ย มันก็จะมีความพิเศษ แตกต่างจากงบบริษัทเอกชนนิดหน่อย นะครับมันก็จะมีความพิเศษนิดหน่อยตรงนี้แหละอ่ะโอเคเราไปดูกันนะครับมาเข้าใจดราม่ากันสักนิดหนึ่ง อย่างแรกเลยครับผมว่าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกของคนทั่วไปหน่อยนึง นะจริงๆแล้วขาดทุนที่เราพูดถึงเนี่ยอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะย้ำก่อนนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ขาดทุนตรงส่วนของบริหารความเสี่ยงเรื่องเงินสำรองระหว่างประเทศอันนี้ผมเคยพูดไปทีหนึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยก็ธนาคารเนี่ยมีหน้าที่ จริงๆประเทศไทยเรามีเงินสดสำรองพอเรามีเงินสดสำรองระหว่างประเทศเนี่ยเพียงพอและเราเนี่ยมีหนี้จากต่างประเทศเห็นไหม จริงๆแล้วเรามีหนี้จากต่างประเทศเนี่ยน้อยนะ โอเคแยกคนละส่วนกับอันนี้ ผมเคยให้ดู ข้อมูลอีกชุดหนึ่งแต่ว่าให้ดูว่า เรามีเงินสำรองมากกว่าหนี้จากต่างประเทศเพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ย เราเพื่อดูแลความเชื่อมั่นของคนต่างชาติต่อประเทศไทยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเวลาเรามีเงินสำรองมากกว่าเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามั่นประเทศนี้มั่นคงนะน่ามาลงทุนไปแล้วไม่เจ๊งนะเพราะอะไรเวลาเขาเข้ามาลงทุนระยะยาวในประเทศไทยเนี่ยเสร็จแล้วเงินสำรองเกิดไม่เพียงพอแล้วเขาต้องถอนตัวนู่นนี่นั่นแล้วมีปัญหาค่าเงินเนี่ยเขาจะขาดทุนค่อนข้างสูงเพราะงั้น ถ้าประเทศไทยดูไม่มั่นคงในระยะยาวเนี่ย นะครับคนก็ไม่กล้าเอาเงินมาลงทุนยาวๆซึ่งการลงทุนยาวๆเนี่ยมันก็มีข้อดีถูกไหมเพราะว่ามันก็ทำให้เงินเข้ามาหมุนเวียนในประเทศไทยก็เกิดการจ้างงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็มีข้อดีแบบของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย และไอ้เงินสำรองตรงเนี้ยเราสำรอง มีทั้งทองคำแล้วก็มีทั้ง US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเราขาดทุนจากการบริหารความเสี่ยงเงินสำรองตรงนี้ด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าเราพยายามที่จะถ้าใครที่เล่นฟิวเจอร์ก็จะเข้าใจเราพยายามจะ hedging บ้างพยายามจะ คือเราไม่อยากให้ไอ้เงินที่เราเก็บไว้มันผันผวนมากนักอ่ะก็มีการบริหารความเสี่ยงบ้าง คราวนี้ถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเราเข้าใจก่อนนะว่าจริงมันขาดทุนได้ เพื่อแลกกับอะไรบางอย่าง ซึ่งมันสัมพันธ์กับ2ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการขาดทุนจากการพยายามดูแลค่าเงินด้วย เพื่อดูแลทิศทางค่าเงินที่มีผลต่อธุรกิจที่พึ่งพารายได้จากต่างประเทศก็ต้องบอกไปว่าประเทศไทยเนี่ยเราพึ่งพาส่งออก กับท่องเที่ยวเนี่ยรวมกันเนี่ยเกิน 50% ของ GDP ประเทศอ่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าการที่เราขาดทุน ค่าเงินนิดหน่อยเนี่ยมันจะคุ้มกับ ไปอุ้ม ธุรกิจที่พึ่งพารายได้จากต่างประเทศอารมณ์ประมาณนี้ มันมีส่วนที่พยายามจะแลกเปลี่ยนกันอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าตัวเลขขาดทุนมันน่ากลัวไหมมันก็มีความ เสี่ยงในรูปแบบของมันนะครับโอเคคราวที่2ข้อนี้มีความเสี่ยงในรูปแบบมันคืออะไรอย่างนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับก็ย้ำให้ฟังในเทปนี้ก็คือว่าจริงๆแล้ว ธนาคารประเทศไทยเนี่ยจริงๆสำรองเป็นหลายๆสกุลเงินนะแต่ที่สำรองเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น US ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็สำรองทองคำถูกไหม แล้วตอนวิกฤต 40 เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มันพลิกผัน คือตอนเนี้ยเราเห็นเลยว่าผมให้ดูตัวเลขอันหนึ่งนะ ให้ดูทิศทาง US ดอลลาร์ Index ให้ดูทิศทางดอลลาร์ มันมีอยู่ยุคที่เราเกิดวิกฤตค่าเงินบาทตอนนั้นนะที่เรา แล้วประเทศไทยเนี่ยช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ประเทศแย่แต่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเรามีการสำรองเงิน US ดอลลาร์ไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้อดีเราในช่วงนั้นก็กลายว่าไอ้สิ่งที่เราขาดทุนสะสมจากเงินสำรองที่เราสำรองไว้เป็น US ดอลลาร์เนี่ยมันตีกลับเลยครับเพราะมันกลายเป็นว่า เราก็กลายเป็นกำไรไปเลยตอนนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยกลายเป็นกำไรเยอะไปเลย นึกออกไหม ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนั้นแล้วก็เงินสกุลดอลลาร์เนี่ยโดยความเป็นจริงก็ยังถูกใช้หรือว่าหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างเยอะ ย้ำอย่างนี้ดีกว่าถูกหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจโลกค่อนข้างเยอะ ซึ่งเพราะงั้นการแล้วก็US ดอลลาร์เนี่ยมันก็ สภาพคล่อง ค่อนข้างดีกว่าทองคำ ต้องยอมรับตามตรงว่าหลายๆประเทศเนี่ย US ดอลลาร์มันแบบมันแลกเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าทองคำเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้คล่องตัวเท่ากับ US ดอลลาร์มันยังมีความเสียเปรียบอยู่บ้างทองคำ แม้ถึงว่าทองคำเนี่ยจะมีการสำรองสูงสุดเลยใช่ไหมผมเคยพูดว่า ปัจจุบันเนี่ยทองคำก็สำรองสูงสุดในรอบ50ปีต้องบอกงี้นะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกอะ สำรองทองคำเพิ่มขึ้นหมดรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยก็สำรองเพิ่มขึ้นแต่ US ดอลลาร์ยังมากสุด และมันมีความเสี่ยงตรงที่ว่าตอนนี้ เราก็ยังตั้งสมมติฐานเหมือนเดิมว่าUS ดอลลาร์ยังน่าจะมั่นคงอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเกิดนะ US ดอลลาร์เกิดไม่ได้มั่นคงเหมือนเดิมหรือว่าลดมูลค่าลงไปแล้วและไม่สามารถกลับมามีมูลค่าเท่าเดิมได้อีกเลย ตรงนั้นไอ้ที่เราขาดทุนสะสมเนี่ยมันก็จะเป็นการขาดทุนสะสมจริงๆนั่นแหละ นึกออกใช่ไหมมันก็จะตีมูลค่าเหมือนกับว่า มันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้ขาดทุนจริงอ่ะแต่มันก็ไม่มีโอกาสได้คืนมาจริงเหมือนกัน นึกออกไหม ไอ้ตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงลึกๆที่มีความเสี่ยงซ่อนอยู่จริงต้อง เราก็ต้องยอมรับตรงๆอะเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเป็นเรื่องของสมดุลระหว่าง การที่เราพยายามดูแลค่าเงิน การสำรองเงินเนี่ยแลกกับ การดูแลความมั่นคงของชาติแลกกับการช่วยเหลือธุรกิจที่พึ่งพารายได้จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือว่าส่งออก มันมีการแลกเปลี่ยนกันอยู่ผมเข้าใจว่าหน่วยงานรัฐบางหน่วยงานก็ขาดทุนเพื่อเป็นสวัสดิการให้กับประชาชนยกตัวอย่างเช่นขสมก.อะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยคนระดับหนึ่งก็คือถือว่าเขายอมขาดทุน นะครับก็อุ้ม ประชาชนที่มีรายได้น้อย มันก็จำเป็นต้อง balance อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่นะซึ่งเลยตอบไม่ได้ว่าถูกหรือผิดแต่ถ้าเรามองเขาในแง่ของบริษัทเอกชนอ่ะเราก็คงจะโวยวายแหละถูกไหมเพราะปล่อยให้ขาดทุนได้ยังไงนึกออกใช่ไหม นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับก็คือข้อที่3นะครับก็คือขาดทุนจากดอกเบี้ยจ่ายเพื่อดูดซับเงินออกจากระบบเศรษฐกิจ เพื่อต้องการกระตุ้นหรือว่าชะลอทิศทางเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นๆต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเรา ดูงบเขาเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกนะมีดอกเบี้ยรับดอกเบี้ยจ่ายแล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของตราสารหนี้เห็นไหมก็จะมีตราสารหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่ง ถ้าเราฟังเรื่อง เงินเฟ้อเงินฝืดที่ผมเคยเล่าเนี่ยมันก็อาศัยต้องกลไกภาครัฐใช่ปะซึ่งในการปรับลดดอกเบี้ยซึ่งในการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ต้องอาศัยธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนชี้นำ และนอกจากการปรับขึ้นลงดอกเบี้ยแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยต้องควบคุม ตราสารหนี้ของตัวเองด้วยนึกออกใช่ไหม เพราะงั้นในบางสภาวะเนี่ยก็ต้องบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะจำเป็นต้องยอมขาดทุนดอกเบี้ยนะ ยอมขาดทุนดอกเบี้ยเพื่อดึงเงินออกจาก เศรษฐกิจณช่วงเวลานั้นๆบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กลับมาทำความเข้าใจว่า มันก็ แลกกันเหมือนกัน อย่างที่บอกแล้วก็โลกเราทุกวันนี้ก็ ต้องยอมรับว่า พึ่งพาธนาคารกลางหลายประเทศเยอะไหมคือเราไม่ต้องดูมาตรการอะไรการลดดอกเบี้ย QE ในทั่วโลกเนี่ยก็ นโยบายการเงินเนี่ยกลายเป็นว่าถูกนำมาเป็นใช้เครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะในขณะที่นโยบายการคลังเนี่ย ก็ช่วยอีกแรงหนึ่งแต่ว่า ยังทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนักแต่นโยบายการเงินเนี่ยมันกลับมีผลต่อฟันโฟเคลื่อนย้ายใช่ไหมเพราะว่าดอกเบี้ยผลตอบแทนเนี่ยมันมีผลให้เงินอ่ะมันเคลื่อนย้ายฟันโฟเคลื่อนย้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย มาบอกตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วดราม่าธนาคารแห่งประเทศไทยว่าจริงๆหนึ่งแล้วคือว่าหนี้นะมันเยอะไหมมันอันตรายไหมมันโอ้โหอย่างเงี้ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆหนี้ตรงนั้นมันยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อันตรายหรอกนะครับ แล้วก็หนี้ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นลงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นลงจาก กลไกของธนาคารแห่งประเทศไทยที่พยายามจะเข้าไปดูแลทิศทางเศรษฐกิจด้วยมาตรการการเงินเอางี้ดีกว่านะด้วยนโยบายการเงินนะครับ ส่วนตัวเลขขาดทุนสะสมที่ยังไม่ได้ตีมูลค่าเนี่ยจากการบริหารความเสี่ยงเงินสำรองก็ดีจากการพยายามดูแลค่าเงินก็ดี ตรงนั้นก็อย่างที่บอกว่าในระยะยาวมีความเสี่ยงเรื่องของ การสำรองเงินเป็นเงินสกุลดอลลาร์จริง นะครับ รวมไปถึงถ้าเราดูแลค่าเงินมากไปเนี่ยมันจะเหมือนยุคที่เราถูกโซลอสโจมตีค่าเงินนะเนาะ ซึ่งจริงๆธนาคารประเทศไทยเนี่ยเรียนรู้แล้วแหละงั้นมันก็เลยมีเครื่องมือบริหารความเสี่ยงบางอย่างที่พยายามจะเช่น future swap forward อะไรพวกเนี้ย เพื่อมาป้องกันตรงนี้ด้วยนะครับ แต่มีความเสี่ยงนะไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะครับก็ให้เราเข้าใจคือผมก็ไม่อยากให้แบบว่าทุกคนแบบสบายใจไปเลยโอ้ตัวเลขธนาคารประเทศไทยขาดทุนก็ไม่เป็นไรหรอกสะสมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกไหมแต่ถามว่าจะต้องตกใจจนโอ้โหน่ากลัวเลยไหมก็ยัง นะครับก็ balance นะให้เราเข้าใจนะครับอ่ะคราวนี้ ซึ่งพอเราพูดมาถึงตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองคือผมแชร์อย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวจริงๆวันที่7พฤศจิกาเนี่ยจริงๆผมก็มีพูดที่ งานประจำปีของ eFinance Thai นี่แหละนะนี่เลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งนะก็เชิญชวนนะมีวิทยากรมาฟังมากมายเลยนะรอบนี้ก็คือฝ่าวิกฤตเกมการลงทุน The Survival นะปกติเราก็จะจัดกันแบบออฟไลน์นะคือเจอกันที่สยามอะไรเงี้ยสยามพารากอนเนาะแต่ปีนี้เราก็ New Normal เนาะเราก็เลยแบบออนไลน์นะครับก็มีกูรูชื่อดังเลยแหละนะครับหลายๆท่านเลยเห็นไหมก็อยากจะเรียนเชิญมาฟังนะแบบออนไลน์นะครับลงทะเบียน นะครับแนะนำว่าลงทะเบียนดีกว่านะครับเพราะว่าสามารถรับชมผ่านซูมแบบย้อนหลังได้เลยเดี๋ยวเราจะ มีสิทธิ์ในการรับชมย้อนหลังได้นะครับก็สามารถ อีเมลที่คุณสมัครมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งนะครับเปิดสิทธิ์ให้แหละคุณสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณสมัครผ่านซูมเนี่ยสามารถใครใช้ซูมนะก็สามารถแชทถามโหวตเบิดร่วมกิจกรรมได้นะครับส่วนหัวข้อของผมเนี่ยก็จะพูดในงานเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องทองคำนี่แหละนะครับเพราะว่า ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะ จริงๆผมคิดว่า โลกเรามันคงเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร แล้วก็คงจะไม่ได้อะไรที่มันแบบชัดเจนหมายว่าเลือกข้างไม่ซ้ายเลยขวาเลยอะไรเงี้ย โลกเราคงไม่ได้ซ้ายสุดขวาสุดถามว่า US ดอลลาร์เสื่อมไปเลยไหม แล้ว ทองคำจะดีมาเลยไหม เราก็จะเห็นว่าโลกเรามันไม่เหมือนยุคเดิมอ่ะ มันจะไม่เหมือนตำรา asset allocation ยุคเก่าๆ มันก็จะมีความแตกต่างออกไป แล้วก็โลกมันก็ซึมซับในการกระจายความเสี่ยงในการบริหารความเสี่ยงเหมือนที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว การที่เรามีทองคำสำรองไว้มันกลายเป็นเรื่องจำเป็น แต่เราก็ อย่ามองว่าจริงๆแล้ว US ดอลลาร์มันจะมีมูลค่าเป็นศูนย์เลย เพราะว่ามันก็มีเครดิตของมันถามว่าสหรัฐมันจะหายไปเลยไหมมันก็คงไม่ ถามว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ไปเลยมันก็คงยาก ถามว่าเราเองเนี่ยอย่างที่เราชมวันนี้เราอาจจะชมบางคนอาจจะชมผ่าน Facebook บางคนอาจจะชมผ่าน YouTube ซึ่งมันก็เป็นนวัตกรรมของฝั่งสหรัฐอ่ะมันก็จะบอกว่า สหรัฐมันจะหายไปเลย US ดอลลาร์มันจะเสื่อมค่าไปเลย ผมคิดว่ามันก็เป็นการพูดที่เกินจริงไปณข้อมูลปัจจุบันย้ำ <laughs> คืออนาคตไม่รู้หรือว่ามีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะ ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตอนเนี้ยผมคิดว่ามันจะสมดุลแบบนี้งั้นการสำรองนู่นนี่นั่นมันจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะ สำรองนะ ทองคำในรูปแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับสินทรัพย์ ดิจิตอลนะครับ โดยเฉพาะพวก stable coin ต่างๆ ในอนาคต อย่างตอนนี้เราสามารถใช้ USDT นะ ซื้อขายทองคำได้นะครับ ก็ใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็ สามารถซื้อขายทองคำได้นะครับเนี่ยราคาทองคำก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยแหละนะ ที่คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะ efingo นะครับ รวมไปถึงเราก็อัปเดตทิศทางราคาทองคำนิดนึง ทองคำก็เนี่ยแหละ กลับมา sideway อีกแล้ว ก็อยู่ในกรอบ sideway นะครับ แล้วก็volume แผ่วด้วยนะ ก็เรียกง่ายว่าราคาทองคำเนี่ยออกแนวซึมซึมไม่ยังไม่เลือกข้างชัดเจน ลงประมาณนี้นะ แล้วก็ทิศทางอีกอันหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือว่า กลายเป็นว่าต่างชาติเนี่ยนะครับที่เล่นใน Gold Future บ้านเราเนี่ยก็คือมีการทยอยปิดก็คือ short อะ ทายว่าราคาทองคำจะลงนะครับสวนทางกับสถาบันภายในประเทศเราที่มองว่าราคาทิศทางทองคำเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ระยะสั้นมองลงเหมือนกันนะเรียกง่ายว่าตอนนี้ กลุ่มผู้เล่นรายใหญ่มองว่าทองคำยังไม่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะโมเมนตัมประมาณนี้แสดงว่าทองคำเนี่ยรายใหญ่มองว่ายังไม่ขึ้นหรอกส่วนทิศทางราคาก็คงซึมๆอย่างเงี้ยแหละ sideway ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็ต้องอัปเดตเซตสักนิดหนึ่งนะครับ คือ SET Index เนี่ย สถานการณ์นะครับก็วันนี้ก็ปิดลบนิดนึงเหนือ 1,200 แต่ว่าทิศทาง week เนี่ยยังลงอยู่แหละนะเดี๋ยวเราดูระยะสั้นเลยดีกว่า ถ้าเราดูระยะสั้นจริงๆในกราฟรายวันเนี่ยเซ็ต50นะเซ็ต50เนี่ยยังมองเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ส่วนในกราฟราย60นาทีเนี่ยมีการพยายามเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นและแต่ไม่สำเร็จหมายความว่าอะไร เนี่ยก็คือโซนก่อนหน้าตรงนี้คือเขาพยายามเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยหลุด แนวโน้มขาขึ้นนั้นลงมาอีกแล้วพยายามตั้งป้อมขึ้นไปอันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วถามว่า วันนี้วันพุธใช่ไหมถ้าภายในวันศุกร์เนี้ย เขาเกิดย่อเนี่ยแหละแล้วเกิดพรุ่งนี้สมมตินะพรุ่งนี้เขาลงแล้วเกิดเขาไม่หลุดโลเนี่ย แล้วเขาก็ทำ pattern ขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเรียกง่ายว่าเขาพยายามที่จะดีดขึ้นให้ได้อะเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วต่างชาติเนี่ยยังคงสะสม long index future อยู่สถาบันภายในประเทศก็ยังคงสะสม long index future อยู่ถามว่าจริงๆผู้เล่นรายใหญ่2รายในประเทศไทยก็ยังไม่ได้มองว่าตลาดหุ้นไทยจะลงแรงไปเลยอะเอาพูดตรงๆนะคือเขา ก็มองว่ายังไม่ได้ลงแรงไปเลยแต่ถามว่ามันจะขึ้นไหมผมเข้าใจว่าหลายๆคนก็คงกังวลแหละนะครับรวมไปถึงกับเหตุการณ์บ้านเมืองงั้นทุกคนก็คงจะกังวล เพราะฉะนั้นแต่มันก็ยังดีตรงที่ว่ามันออกหน้า คือมันเป็นแนวโน้มขาลงนะแต่ในกราฟราย60นาทีอ่ะเขาพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้ม ในกราฟราย60นาทีพยายามจะเปลี่ยนซึ่งถือว่ามีลุ้นเอางี้ก็แล้วกันถือว่ามีลุ้นในการพยายามจะ rebound แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอกราฟ confirm ก่อนหน้านี้เราพูดถึง pattern หนึ่งที่เรารอกันอยู่นะแต่ว่าไม่เกิดขึ้น <laughs> เนี่ยเรารอ pattern รูปเนี้ย นะมันไม่เกิดขึ้นอ่ะมันกลายเป็นเกิดรูปนี้แทนคือแทนที่ว่ามันจะ rebound ใช่ป่ะโดยทฤษฎีดาวอ่ะทำ V shape สูงขึ้นไม่หรอก มันปรับตัวลดลงต่อกลายเป็นลงไปอย่างเงี้ยนะครับ นะขัดแย้งกับทิศทางทองคำอ่ะแต่ทองคำเนี่ยถ้าโดยทฤษฎีดาวมันกลายเป็น sideway ไปอ่ะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ก้ำกึ่งนะก็เนี่ยเลยก็เลยมองเป็น sideway อีกแล้วเห็นไหมถ้ากับว่าเนี่ยจริงๆแล้วกราฟ week ทองคำเนี่ยพักฐานมานานแล้วแต่ก็ พักฐานมานานแต่ราคาก็ไม่ลงคือจริงๆถ้าลงเยอะผมเชื่อว่าก็จะมีคนสะสมนะแต่มันก็ไม่ได้ลงเยอะด้วยไงเพราะว่าทุกคนก็รอให้เขาปรับฐานอยู่นะครับจริงจังนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคำถามไหนที่ผมตอบได้ผมจะตอบให้นะแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงช่วงนี้จริงๆผมก็เตือนอย่างนี้แล้วกันนะจริงๆมันจะมีความ เปลี่ยนแปลงที่มันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในส่วนของ ระบบเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะผมคิดว่าตอนนี้มันมีสินทรัพย์ทางเลือกที่ เปลี่ยนใหม่แล้วก็มันจะมีสิ่งที่มันอาจจะ disruption ยกตัวอย่างเช่น สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเช่นจีนเนี่ยหยวนจีนนะครับซึ่งมันเป็น format แรกที่พยายามจะออกมา แต่ว่ามันจะเปลี่ยนโลกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเพราะว่า ในฐานะคนทั่วไปอ่ะที่เรายังไม่ได้รู้สึกเรายังไม่ค่อยเข้าใจเทคโนโลยีแล้วก็คงคิดว่าก็คงปกติก็แค่ใช้เงินดิจิตอลแทนที่จะใช้เงินกระดาษ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งกว่านั้นเพราะว่ามันจะทำให้ ตัวกลางบางอย่างหายไปโดยเฉพาะธุรกิจธนาคาร ธุรกิจวีซ่ามาสเตอร์อะไรพวกเนี้ยโหจริงๆมันกระเทือนเยอะเลยครับเพราะว่า เพราะว่าภาครัฐทำหน้าที่เป็นตัวกลางแทนแล้วอะแล้วก็ด้วยระบบเทคโนโลยีบล็อกเชนเราไม่จำเป็นต้องเก็บเงินไว้ที่ธนาคารก็ได้ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ จะสะเทือนเยอะพอสมควรเนาะ เพราะงั้นไอ้เรื่องนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ผมว่าในช่วง 3 ปีต่อจากนี้มันก็ จะค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงอีกช็อตนึงใหญ่ๆรุนแรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ติดตามกันแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครจะฟังตัวนี้ก็เดี๋ยวไปฟังกันเพิ่มเติมในงาน Better Trade วันที่ 7 พฤศจิกายนจริงผมเตรียมหัวข้อนี้เอาไว้พูดเนาะ นะครับโอเคครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ